สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วเนี่ยนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่อยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผมยังไงผมก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมกลับมาเป็นเรื่องของการรีวิวสินค้านะครับ พอดีผมไปได้ปั๊มลมในเครือ Xiaomi นะครับผมเขาจะเรียกกันว่าชื่อรุ่นDIMI BPMI 01E นะครับส่วนวิธีการใช้งานนั้นเป็นยังไง เดี๋ยวมาติดตามชมกันครับ มาเปิดดูพร้อมกันผมก็แค่แกะไอ้ตรงสกอตเทปออก นี่เปิดมาปั๊บ โอ้โห โอเคใส่กล่องใส่เคสอะไรมาสวยงามเลยทีเดียวนะ ใช้ได้ใช้ได้วัสดุดีเลยนะบอกเลย ปั๊บนี่ โอ้ข้างในก็จะมีตัวเครื่องนะครับ นี่น่าจะเป็นตัวช่องระบายอากาศเขานะครับ ข้างหลังก็จะมีสเปคที่อ่านไม่ออกเลย เป็นภาษาจีน ด้านข้างด้านหน้าเหมือนนี่เลย นึกถึงอารมณ์เหมือน iPod เลยอ่ะ เห็นไหม ด้านบนก็คงอันนี้ รู้สึกมันจะเปิดไฟได้มั้ง นี่เปิดไฟได้จริงด้วย โอ้ดีมากเลย ใช้งานกลางคืนนี่สะดวกสบายเลย อันนี้ก็จะเป็นช่องที่เขาน่าจะใส่จริงด้วยตัวจุบลมที่เขาแถมมานะ ข้างในอุปกรณ์อื่นนะเขาก็จะให้ตรง สายยางปั๊มลมนะครับผมในซองนี้มีอะไรขอดูก่อนสิสายชาร์จมานะเป็นUSB Type C นะครับ แล้วก็จะเป็น ตัวที่เติมลมรูปแบบต่างๆ โอ้สะดวกจังเลย อย่างนี้ก็สามารถเติมพวกลูกบอลหรือว่าจักรยานก็ได้นะ นี่ไงให้เหมือนเข็มแหลมแทงมาด้วย โอ้ยโอเคเลยอย่างนี้ เดี๋ยวค่อยว่ากันนี่ให้เป็นสายชาร์จนะครับ ที่ชาร์จตรงนี้นะครับเราก็สามารถชาร์จได้นะครับนี่ เสียบเข้าไปใช่ไหมแล้วก็ต่อเข้าที่จุดบุหรี่ในรถแล้วก็ลากมาตรงล้อรถเราก็ได้เพราะสายค่อนข้างจะยาวพอสมควรเลยเดี๋ยวก่อนมีคู่มือมาให้ด้วย ก็ตามสไตล์ Xiaomi เลยก็คือคู่มือเป็นภาษาจีนที่ไม่สามารถแปลได้เลยแม้แต่คำเดียว บอกรายละเอียดมาหมดทุกอย่างวิธีการใช้งาน นะแต่อ่านไม่ออกนะครับ ตรงสายที่เมื่อกี้บอกว่าที่สามารถต่อเข้าในรถได้ผมลองกางมันแล้วยืดดูละน่าจะได้ประมาณ3เมตรกว่าๆเลยนะก็คือเสียบจากในรถแล้วก็ผมว่าลากไปหน้ารถหลังรถได้สบายเลยมาเดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องกันนี่เห็นไหม ผมว่าวิธีการมันคล้ายๆใช้กับ iPod เลยนะมีความรู้สึกอย่างนั้นอ่ะเรากดปุ่มตรงกลาง เพื่อเปิดเครื่องนะครับ เปิดมาเสร็จปุ๊บ มันก็จะมีโหมดนะครับเป็นโหมดรถยนต์นะ มันตอนนี้ตั้งเป็น PSI ใช่ไหมครับเราสามารถตั้งเป็นบาร์ก็ได้กดเป็น PSI ก็ได้กดที่ปุ่มขวาสุดนะ ถ้าเกิดเรากดตัว M ตรงนี้นะครับ เลื่อนไปเรื่อยๆมันก็จะเปลี่ยนเป็นโหมดนี่เป็นโหมดเติมลมจักรยานก็เป็น PSI หรือบาร์ก็ได้เหมือนกัน อันนี้จะเป็นโหมดเติมลูกบอลลูกบาสลูกวอลเล่อะไรพวกนี้ต่างๆนะครับ ก็ตั้งได้เหมือนเป็นบาร์หรือจะเป็น PSI ก็ได้นะ อันนี้เป็นเมนูสุดท้ายเราสามารถเหมือนกับว่า ตั้งได้เลยว่าเราจะเอา ลมอยู่ที่เท่าไหร่สามารถเป็นบาร์หรือเป็น PSI ก็เป็นปอนด์ก็ได้นะครับ ก็ต่ำสุดคือ3นะสูงสุดคือ100เลย โอเคถ้าเป็นบาร์นะครับสูงสุดที่7บาร์นะครับ ต่ำสุดก็คือ 0.2 บาร์นะครับ ก็ถ้าเป็นประเทศไทยอย่างเราเนี่ยเราก็คงจะถนัดเรื่องของปอนด์ PSI มากกว่านะครับเดี๋ยว อันนี้เดี๋ยวจะลองเติมลมยางรถยนต์ดูนะครับก็เปลี่ยนเป็นตัว รูปรถยนต์แล้วก็เป็น PSI ตอนนี้ผมตั้งไว้ที่33เราสามารถตั้งเองได้กดขึ้นกดลงนะครับ โอเค ตอนนี้สมมติว่าผมตั้งไปที่33 33.5อ้อขีดข้างล่างนี่ อย่าลืมบอกไปมันคือ เป็นขีดของแบตเตอรี่ที่อยู่ในเครื่องนะครับ ว่าตอนนี้มันจะเท่าไหร่นะครับผมอันนี้มันก็อยู่2 3ประมาณนี้แหละมัน คือได้เครื่องมาก็เปิดเลยยังไม่ได้ชาร์จแบตอะไรทั้งสิ้นนะครับแต่ตอนนี้ที่ขึ้นเป็น0เพราะว่า มันยังไม่ได้ต่อเข้าที่ยางรถยนต์นะเดี๋ยวมาดูวิธีการต่อ กับสายยางกันวิธีการต่อกับสายยางก็ง่ายมากเสียบให้เข้าตรงล็อกนะครับตรงล็อกเสร็จปุ๊บบิดขวานี่มันก็จะอยู่ละแน่นเลยเห็นไหม ดึงแน่นเลย เวลาเลิกใช้งานใช่ไหมครับบิดซ้ายดึงขึ้นแค่นี้เอง ตอนนี้ TPMS ผมนะ ก็ ผมจะลองที่ล้อหลังขวานะครับตอนนี้มันเป็น34ใช่ไหมเดี๋ยวจะลองปล่อยลมยางออกมาสักหน่อยหนึ่งแล้วกันแล้วก็ ลองเติมเข้าไปดูแล้วเดี๋ยวจะดูซิว่ามัน ตรงกับตัว TPMS หรือเปล่าอ่ะมาลองดูกันไม่ลองไม่รู้นะจ๊ะ โอเคตอนนี้ก็ ที่ล้อผมนะผมปล่อยลมออกมาเหลือ31ปอนด์ละ โอเค เดี๋ยวลองเติมเข้าไปให้เต็มตั้งไว้ที่เท่าไหร่นะ34อ่ะ โอเคเดี๋ยวกดตรงนี้ปุ๊บเราก็จะได้รู้ว่ามันจะเท่าไหร่นะครับอ่ะ เดี๋ยวพอลมยางมันได้ที่เราตั้งไว้เดี๋ยวมันก็จะหยุดอัตโนมัตินะครับแต่อย่างที่บอกไปมันอาจจะเผื่อๆไว้หน่อยนึง โอเค นะมันจะเผื่อไว้หน่อยนึงเป็น35ละ อ่ะเดี๋ยวเราลองใช้ TPMS วัดดูเนี่ยมันร้องใหญ่เลยเพราะว่าไม่ได้ใส่จุกยางครบใช่ไหมเห็นดูนะ เดี๋ยวดูซิมันจะเท่าไหร่TPMS ผมวัดได้36 ปอนด์นะครับก็เมื่อกี้ถ้าเกิดจำได้ใช่ไหมว่าเครื่องมันขึ้นมาที่35อันนี้เป็น36ก็บวกลบประมาณ1หรือ2ปอนด์นะ ก็ถามผมว่าบวกไว้ก่อนก็ดีแล้วโอเค ที่มาเทียบให้ดูเนี่ยก็จะได้รู้ว่าถ้าเกิดใช้งานจริงเนี่ยเราอาจตั้งใจว่าอยากจะเป็น34 ปอนด์เราอาจจะต้องมาเซตที่เครื่องเนี่ยที่ประมาณ32ปอนด์ เพื่อที่ว่ามันจะได้พอดีกับ34ปอนด์นะประมาณนี้นะครับตอนนี้ก็เท่าที่ลองเห็นไหมแล้วพอใช้ไปสักพักหนึ่งพอเราไม่ได้ใช้มัน มันก็จะดับเครื่องเองและสิ่งที่สังเกตอีกอย่างนึงก็คือพอเราใช้งานมันสักพักหนึ่งใช่ไหมครับ ตัวเครื่องที่บอกว่ามันอุ่นใช่ไหมตัวสายเมื่อกี้ลองจับดูมันก็อุ่นๆเหมือนกัน มันก็จะอุ่นๆเหมือนกันนะ แล้วก็ส่วนความเร็วในการที่ว่า มันเติมลมยางเนี่ยเมื่อกี้ผมลองจับเวลานะว่า1ปอนด์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ15วินาทีนะครับถ้าเกิดลมรถไข่ยางแบนแบบแบนแต่เลยสัก จาก0ปอนด์อะไรเงี้ยแล้วขึ้นมา30ปอนด์เนี่ยก็น่าจะใช้เวลาประมาณ 7-8 นาทีโดยประมาณนะ ต่อข้างนะครับประมาณนี้แล้วกันนะ ก็เดี๋ยว ไปลองอย่างอื่นด้วยดีกว่า เดี๋ยวลองกับลูกบอลที่บ้านอีกอันหนึ่งดีกว่านะว่าจะเป็นยังไงนะครับมาดู ที่ลูกบาสกันแล้วกันนะวิธีการก็ไม่ยากเราก็ใช้ตัวนี้ ที่เขาแถมมากับเครื่องนะครับเสียบเข้าไปแล้วก็กดตัวล็อก มันก็แน่นแล้วเปลี่ยนเป็นที่โหมด ลูกบาสลูกบาสตั้งไว้ที่15ปอนด์นะ เราก็เสียบเข้าไปตรงๆเลย ปั๊บ เดี๋ยวดูซิแล้วเดี๋ยวเรากด play เอา ของเดิมมีอยู่4ปอนด์นี่พอมันเป็นลูกบาสลูกบอลพวกนี้มันจะขึ้นเร็วมากเลยเมื่อกี้เราเซตไว้ที่15นะครับ นี่ผมลองจับดูมันก็เริ่มแข็งละ เยอะไป <laughs> พอก่อนดีกว่าเสียว โอ้ยบวกมาตั้ง 14.5 เนี่ย เหลือ14ละโอเคประมาณนี้แหละ ฮะ โอเค แสดงว่าพอเราตั้งไว้เท่าไหร่นะเราก็ควรจะดู หลังจากที่ว่ามันเติมลมเสร็จ เพื่อที่จะดูว่าค่าลมในนี้จริงๆมันเท่าไหร่นะครับแสดงว่าถ้าเราตั้งเนี่ยเราควรจะตั้งน้อยๆไว้ก่อน เพราะว่ามันอาจจะมีการเหมือนกับว่า ให้ลมมากกว่าเดิมนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับการรีวิวปั๊มลม ของเสื้อ Xiaomi ชื่อไม่เรียกอีกแล้วเพราะรู้สึกเรียกยากเหลือเกินนะ ก็ผมไปได้ของชิ้นนี้ผ่านเว็บ Banggood นะเดี๋ยวจะขึ้นรายละเอียดใต้ description ข้างล่างให้แล้วกันนะครับเพื่อนๆก็สามารถคลิกแล้วก็สามารถสั่งซื้อได้เหมือนผมเลยนะฝากด้วยแล้วกันนะครับผมหวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเหมือนนะครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเรามาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอขอบคุณที่ติดตามชมกันครับสวัสดีครับ